มาเนี่ยผมก็เรียบร้อย ผมขอเปิดก่อนเลยสามสิบสาม โอ้โห โอ้โหทำไมผมได้สองรอบอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ โอ้โห ผมทำอย่างนี้ การแก้เกม โอ้สุดยอด
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม เราอยู่ที่ Marvel Duel นะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็จะขอเอ่อ เล่น เด็กการจัดเด็กที่แบบอย่าหาทำนะครับผม ผมบอกเลย ผม บอกเลยว่าผมตอนนี้ผมจัดมาแค่ เบาๆนะครับ เบาๆจัดมาแค่ มูนสโตนเฮล่า ผมลืมกดจบ turn โอเค มูนสโตนเฮล่าดูสิครับ ดูดิครับ โอ้ทำไมต้องตีตัวนี้ด้วย โอ้โธ่ เอ้ย ฉีด ดูดิครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ โอเคครับ ต้นเกมก็ยังไม่มีอะไรมากครับ ก็ซื้อๆไปก่อนนะครับ ปั๊บ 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 โอเค <coughs> บอกเลยต้นเกมเราประคองประคองไปก่อน เดี๋ยวรอท้ายเกมสุ่ม มูนสโตนอย่างเดียว แล้วก็เฮล่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห สิบสอง ดูดิครับ โคตรโกง โอ้ เรียบร้อยครับ แตกเลยครับ ฉีดได้แค่นี้ ป๊อกแป๊กก็แก๊กงองแงงชิบหายเลย มีเลือดแค่หก แต่ดันตีโคตรแรงนะบอกเลย ซื้อมาก่อนนะครับ ปึ๊บ อ้าว ไงดีครับเนี่ย อ้าว ขายตัวไหนครับ ขายโค้ดจังเลย ขายโค้ดได้เปล่า ยังไม่ขายครับ เก็บไว้ก่อน สามสองหก ดู ดู หาย ตูม แต่คู่ ตูม ระเบิด โอ้โห โค้ดเราแตกครับ เรียบร้อยครับ แตกครับ เออ ไอเทมนี้มันก็ บวกชุดเกราะอีก เราจะอยู่ถึงท้ายเกมไหมนะ แค่นั้นแหละ เหลือเก้าแล้วครับ ต้นเกมเรา โอ้โห อืม <coughs> มาแล้วครับผม ปั๊บ ปั๊บ ทาน ไม่เอาครับ โอเคครับผม เฮ้ย กดไปดิ เออ อืม เออ เออ ป๊าบ โอเค บวกเลือดไปบวกสามก่อน ไม่นั้นเราจะไม่ไหว ไว้ถึงท้ายเกมก็พอ ปัง แตกไปครับ แล้วไอ้นี่มันสร้างมา โอ้โห เอาแล้ว อืม ปูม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  โห สร้างมา สร้างซะคุ้มเลย ผมบอกเลยมันสร้างซะคุ้มเลย ฉีดก่อน ซิมบิโอตเหรอ อ้าว อ้าว อัปเกรดร้านค้าจะได้บวกชุดเกราะด้วย เราอยู่รอดแล้วครับผม แต่ผมแกะแอบหยิบพวกนี้มาต้นเกมนะครับ ก็เลยยังรอดอยู่ อืม หมุนหนึ่งครั้ง เพิ่มเลือดด้วย เอาเพิ่มเลือดดีกว่า เอานี้ไป เพิ่มเลือดไปก่อน อันนี้ดีนะ ล็อกเลย ผมเก็บเพิ่มเลือดไว้ดีกว่า เผื่อเราต้องใช้ อันนี้เปิดก่อนอยู่แล้วนี่ ผมดูแล้วยี่สิบสองด้วย ว่าแล้ว แตกไปก่อนครับ เฮ้ย ฉีดหน่อย ฉีดหน่อย อืม สวย พลังน้อยมากครับ ตัวนี้ อือหือ อือหือ เพิ่มพลัง อือหือ เอาหน่อย เอาหน่อย หกสอง หกสอง สิบสอง อือหือ แตกเลยครับ ใบนี้แตกครับ ใบนี้แตกแน่นอนครับ ผมบอกเลย แตกโดนตัวนี้ อืม โอเค ก็ยังได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่ <coughs> โอเคครับ ขอให้ถึงท้ายเกมครับแล้วกัน เฮล่าเราจะพังงาดนะครับ ผมจะขายทิ้งให้หมดเลยแล้วก็ อืม หมุนไปหนึ่งครั้ง โอ้โห ขายตัวไหนดีครับ ขายไปครับผม ก็เอาอยู่นี่อยู่แล้ว ใช้ไปเลยครับ เผื่อเราต้องการ ใช้ไปเลยครับ แล้วก็ เราจะปิดฉากเลยไหม ถ้าปิดฉากก็ใส่ไปเลย ต้องการปิดฉากตัวนี้นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ ลบแปด แล้วก็เสริมการ์ดพลังบัฟครั้งเดียวพับปิดตาไป ผมบอกเลยผมจะปิดฉากตัวนี้ ลบแปดไปก่อน โอเค แค่นี้ก็เริ่มง่ายขึ้นแล้ว อือหือ ตัวนี้แตกแน่นอนครับ ฉีดไปครับ เลือดตีโดนตัวนี้อีก ฉีดไปแล้วเริ่มเพิ่มพลังครับ อื้อหือ ตัวนี้ก็แตกแน่นอนครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้ลบแปดเลยเมื่อกี้ เราสู้ได้ ผมก็กลัวมันแบบเก่งไง โอเคครับ ชนะครับตัวนี้ จัดได้อีกหนึ่ง ตกไปอีกหนึ่งครับผม เซตนี้ก็กินเกียนอยู่นะ โอ้โห เหลือสองคนเลย อืม ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว
อันนี้มีอะไรวะ ทักนาล็อกเหรอ ไม่ไม่ผมไม่ต้องการ ไม่ผมต้องการเฮล่า ไม่ผมต้องการเฮล่าครับโอ้เฮล่ามาแล้วล็อกเลย เก็บมาหน้าครับ รับพลังให้ตัวนี้ โอเคเฮล่ามาแล้วเหลือมูนโตนนะจ๊ะ จบไปเลยครับเป็นการกดดันไปในตัวครับผม ดูขอดูการ์ดหน่อย โอ้โหเฮล่า จิบหายแล้วเพิ่มพลังอีก โอ้โหโดนตบเป็นแถบเนี่ยผม อือหือ ผมว่าผมโดนตบเป็นแถบเนี่ยเอ้ยอะไรทำไมมันก๊อปร่างวะ เฮ้ยตัวนี้โกงอ่ะ เอาแล้วผมว่าผมโดนนัดเดียวหายนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันการ์ดอะไรครับเนี่ย โอ้โห โดนอย่างนี้ผมจบแน่ๆผม มันก๊อปออกมาเรื่อยๆมันก็โกงเกิน โอ้ ให้โอกาสผมนะครับ โอ้ ไม่เหลือแล้วมั้งนี่หรือยังเหลืออยู่ โอ้ยังเหลืออยู่นะ สิบเอ็ดนะอีกตาผมไม่เหลือแน่ผมบอกเลย ตาผมไม่เหลือแน่ โอ้ เล่นซะอย่างนี้อ่ะ โอ้หกด้วยนะ ใครจะขายลง ยังไงก็แพ้ครับ ขายไปให้หมดครับ ผมจะเล่นอย่างนี้ครับ มูนสโตนโอ้โหมาทำไมครับเนี่ย โอเคผมขอเล่นอย่างนี้ก็แล้วกัน มา
เนี่ยผมก็เรียบร้อย ผมขอเปิดก่อนเลยสามสิบสาม โอ้โห โอ้โหทำไมผมได้สองรอบอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ โอ้โห ผมทำอย่างนี้ การแก้เกม โอ้ สุดยอดจริงๆครับผม โอ้ ผมแก้เกมได้ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้บวกสิบ เออ แก้เกมแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ อ้าว เอามาไม่ใช่ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ฉันไม่ต้องการอะไรอีก สุ่มมา โอเคครับ เผื่อไม่ไหวครับ เผื่อไม่ไหวครับ เอาอันนี้มาลดค่า damage ด้วย บอกเลยว่า เอ้ย เก็บไว้ดีกว่า เออ เออ อย่างนี้แน่นอน วิธีแก้เกม วิธีแก้เกมผมบอกเลย มันแน่ครับงานนี้ โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วไง แต่ผมมีลบแปด โอ้โห เอา เออ เออ แต่ผมโดนเปิด โอ้ ผมเดิน โดนเปิดก่อน โอ้โห เล่นอย่างนี้ก็ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ สุดยอดจริงๆ ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้นะ วิธีแก้เกม โอ้ ยอดจริงๆครับผมเนี่ย โอเคครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับที่แบบ โอ้ เด็ก เซตเด็ก เมื่อกี้มันสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ ผมก็เลย ทุ่มหมดหน้าตักนะครับ เพื่อหาเฮล่า แล้วก็ลงไปแค่ใบเดียวนะครับ นี่แหละครับ แค่ใบเดียวนะ ยังมีพลิกสวนแบบ ต่อยสวนได้หนึ่งหมัดอยู่นะเมื่อกี้ แต่เสียดายเขาโดน ผมโดนเปิดก่อนเขา ขนาดมีลบ ลบหกด้วยนะ ลบแปดด้วย อันการ์ดลบแปดด้วย แต่โดนโจมตีก่อนก็เสียพลังนะ ก็เป็นว่า คลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับ สำหรับการแก้เกมนะฮะ ก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับ Marvel Duel นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม